สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมมายืนดูน้ำพุ ตรงแถวแถวพระตำหนักสวนจิตรลดา ก็เป็นริมถนนพระรามห้า ในขณะที่นั่งดูน้ำพุนะ ก็สวยงามดี เผอิญสายตาผมนะ ก็ไป เนี่ยไปมองด้านข้างขวานะไปมองด้านขวา เห็นพี่คนหนึ่งเขา ทำลักษณะเหมือนจะให้อาหารปลา แล้วด้านหน้าของเขาเนี่ย น้ำมัน มีการกระเพื่อมค่อนข้างแรง ผมคิดว่าสงสัยจะมีปลาตัวใหญ่แน่เลย ผมก็เลยเดินเข้าไปดู เห็นเขา ให้อาหารปลาอยู่นะ แล้วก็ ดูท่าทางตัวมันจะใหญ่นะครับ โอ้พี่ชายตัวตัวใหญ่ๆเลย พี่ให้ทุกวันป่ะ
ใหญ่เยอะแยะ
พี่ให้อาหารทุกวันป่ะ
ทุกวัน
โอ้ตัวใหญ่มากเลย
ใหญ่นะตัวใหญ่สามสิบโลได้
ถึงถึงพี่โอ้โหเนี่ยตัวใหญ่น่ะตัวขาว
ตัวเรื่องใหญ่กันนะ
ไอ้ไอ้นั่นไอ้นั่นไอ้สวายเผือกฮะ
เออ
นี่เขาเลี้ยงไว้หลายปีเนี่ย
โอ้ยเป็นมันเกิดลูกเกิดหลานอยู่ในนี้
ปลาปลาช่อนนี่เชื่องปกติไม่เชื่องขนาดนี้นะ
อาหารสด โอ้ยเชื่องกัด กระโดดกัดเนี่ยกีลาเลือดลาดอีกแล้ว
พี่เอาพี่โดนกัดเหรอ
ครับมันกระโดดขึ้นมา กระโดดขึ้นมา
พี่ไอตัวนี้ใหญ่มากเลย
เออไอ้ตัวนั้นตัวนั้น
ตัวนี้มีสามสิบพี่
เออสามสิบโลได้คิดว่านะ เพราะว่าก่อนนี้เคยได้ไอ้กดขังที่แก่งกระจานตัวเท่านี้ใหญ่กันนี่นอนสี่สิบสี่
โหพี่
ช่วงยี่สิบ
เข้าปากแบบง่ายๆเลยอ่ะ
เอาไว้มันดูดเลย
อืม
ดูดเข้าไปเลย
ตัวนี้มีสามสิบขึ้นเลยสามสิบโล
เออผมยังคิดว่าสามสิบโล พอดีปากซอยมีร้านตามสั่งข้าวเขาหุงดิบๆสุกๆเลือก ทีละครึ่งถุงครึ่งถุงพวกมันสบายเลย มาละมาละ
เยอะเยอะเยอะ โอ้ยนี่ใหญ่กว่าอีก
แต่จระเข้น้ำจืดใหญ่
ทำไมสวายเผือกอยู่ไกลจัง
เออไม่ค่อยเข้าไม่ค่อยเข้า มันรำคาญพวกนี้ หรือทางนั้นถ้าตายเนี่ยเสียดาย ตายตายเป็นไม่เป็นฝูงเลยอ่ะ
ไม่ได้พี่ตัวใหญ่ขนาดนี้
เป็นฝูงไอ้ที่ว่าเนี่ยมันเสียดายด้วย เพราะว่าปลามันใหญ่
พี่มาให้ตรงนี้ทุกวันเลยตรงนี้เลยอ่ะที่เดิมเลยอ่ะ
ทุกวันทุกวัน
มันก็จำได้
ก่อนนี้ก่อนนี้ให้ไอ้ด้านสถานีรถไฟ แล้วตอนหลังมาเห็นตรงนี้ไม่ค่อยมีกินเลย
พรุ่งนี้ให้อะไรก็กินให้ข้าวกินข้าวให้ขนมปังก็ติดขนมปัง
อ่ากินทุกอย่างแต่ว่า
ทุกอย่าง
แต่ว่าปลาแรดปลาไอ้นั่นกินนี่นี่
ตัวนี้ใหญ่มากเลยพี่
กิน กินผักก็
นี่สามสิบกว่าพี่นี่
เออก็ใช่ไงคิดว่าตัวนั้นอ่ะ ไม่ต่ำจากสามสิบอ่ะ
สามสิบพี่ตัวนี้สามสิบ
เออ ไม่ต่ำจากสาม
พี่เคยเจอใหญ่ไว้ดีป่ะ
เคยเจอไอ้กดทางสี่สิบโลใหญ่กันนี้เออแปลกแปลก
พี่ดูนี่นี่เรือดำน้ำเลยพี่
ใหญ่ตัวนี้ตัวนี้ยังเออ
พี่ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่เลยสามสิบ
ที่กะที่กะดูกะมันกบเลย
พี่ตัวนี้เลยพี่
เออ แต่โยนว่ามันดูดเลยนะ
ดูดู
มันแปลกมันดูดไปเข้าไปเอง
หมดยังกับยังกับปลาหมึกพี่
เออ ไม่ป้อนอย่างนี้นะพวกปลาดุกกินหมด
ไอ้พวกโอ้ก็มันดูพี่มันรออย่างเงี้ย
เออ มีเท่าไหร่ก็ไม่พอกิน
ผมว่าเป็นหมื่นแล้วพี่
เป็นหมื่นโอ้ยฝั่งนู้นเอง โอ้ยฝั่งนู้นเอง
ปลาช่อนเข้ากระโดดงับกล้องผมถึงสองครั้งทำให้ผมต้องหยุดนะครับหยุดถ่ายเลยแล้วก็ ต้องเพ่นนะเพราะว่าปลานี่ดุมากๆเลยนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม สวัสดีครับ